เชียงใหม่รีแบรนด์ ยี่เป็ง สู่ Yi Peng Lanna Light Festival สองพันยี่สิบห้า ชูแสงไฟวัฒนธรรมล้านนา ที่โรงแรมราตรีล้านนาริเวอร์ไซด์สปารีสอร์ทเชียงใหม่ครับ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงาน Yi Peng Lanna Light Festival สองพันยี่สิบห้า ล้านนาบูชาแสงไฟ กับผู้แทนสมาคมการค้าวิสิตล้านนา เพื่ออุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยว สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โซเชียลแลบ เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่ โดยปีนี้จัดงานภายใต้โครงการเชียงใหม่ทูมูน สองพันยี่สิบห้า เพื่อสืบสานประเพณียี่เป็งที่สะท้อนศรัทธาและความงดงามทางวัฒนธรรมล้านนา พร้อมต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์และยกระดับเชียงใหม่สู่เมืองวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ มุ่งพัฒนางานท้องถิ่นศักยภาพไปสู่เทศกาลระดับนานาชาติ นายบริพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมในการจัดเทศกาลยี่เป็งที่กำลังจะถึงนี้อย่างดี โดยได้มีการรีแบรนด์เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว และเป็นภาพลักษณ์ให้เทศกาลยี่เป็งมีความแตกต่างจากเทศกาลลอยกระทงของจังหวัดอื่นๆแห่ง เจ็ดสิบหก จังหวัด โดยใช้แสงไฟการลอยกระทงและการปล่อยโคมมาเป็นจุดขายในการดึงดูดนักท่องเที่ยว เป็นการตอกย้ำและส่งเสริมนโยบายสำคัญ สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล ให้เจียงใหม่สามารถเที่ยวได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ควบคู่กับการชูซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรม ให้ประจักษ์สู่สายตาชาวโลกอีกครั้ง ส่วนการปล่อยโคมลอยที่เป็นหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ และเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวแถมหลายคนนั้น ปีนี้มีการจัดพื้นที่สำหรับการปล่อยโคมให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบมากขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจไปสู่ชุมชนด้วย ดังนั้นขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีตลอดช่วงสิ้นปีนี้ครับ สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยยี่เป็ง Market and Networking ที่ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด เป็นเวทีเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการกว่า หกสิบ คู่ ได้มีโอกาสมาสร้างเครือข่ายใหม่ๆร่วมกัน นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมยี่เป็ง Journey Package and ยี่เป็ง Passport ที่จัดขึ้นตลอดเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน เป็นการร่วมโปรโมชั่นพิเศษจากโรงแรม ร้านอาหาร สปา และงานหัตถกรรม พร้อมแผนที่ท่องเที่ยว ล่ารางวัล และกิจกรรมยี่เป็ง Culture Night Walk ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน เป็นประดับการตกแต่งเส้นทางกลางเมืองเชียงใหม่ ในธีมล้านนาบูชาและแสงไฟ ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมความสวยงามของแสงไฟ และกิจกรรมต่างทางพระตีบส่องฟ้าฮักษาเมือง และกิจกรรมอื่นๆมากมาย ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา พบกับขบวนรถยี่เป็งสุดยิ่งใหญ่ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างเฝ้ารอชมความสวยงามกันอย่างคึกคัก